ต่อกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ส่งมอบระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร เสริมศักยภาพกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านไทรย้อยจังหวัดแพร่ค่ะ ที่บริเวณโรงเรือนปลูกผักอินทรีย์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ชีววิถีบ้านไทรย้อย หมู่ที่ 12 ตำบลไทรย้อย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้จัดพิธีส่งมอบระบบบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเป็นทางการ ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยนายนำพลโพธิวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ความยั่งยืน พร้อมด้วยนายธนดลสังทอง ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือ เป็นผู้ส่งมอบระบบดังกล่าวให้กับนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นผู้แทนรับมอบก่อนส่งต่อให้แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ
กิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานเพิ่มศักยภาพและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของกฟผ.ซึ่งมุ่งมั่นสนับสนุนกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ตั้งอยู่ใกล้กับแนวสายส่งไฟฟ้าให้สามารถดำเนินกิจกรรมทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในด้านของการจัดการน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการทำเกษตรอินทรีย์ในทุกฤดูกาลครับ
สำหรับโครงการเกษตรชีววิถีบ้านไทรย้อยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2557 และยกระดับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในปี 2565 สำหรับในปี 2568 นี้ค่ะ มีเป้าหมายยกระดับสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand พร้อมวางแผนทำสัญญาการตลาดกับบริษัทเลมอนฟาร์ม เพื่อจำหน่ายผลผลิตในราคาที่เป็นธรรมและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ค่ะการส่งมอบระบบบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้ คาดว่าจะช่วยให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำ สามารถเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนได้อย่างต่อเนื่องค่ะ